อันนี้นะคะก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่โฮสเทลที่เราพักนะคะ ชอบเพราะว่าเขาจะมีห้อง living room ซึ่งห้องเนี้ย ก็จะมีแบบน้องแมวที่โฮสเทลนะคะ เป็นน้องแมวของที่นี่เขาก็ เหมือนจะมีกระบะทราย แล้วตอนกลางคืนเนี่ยเขาน่าจะนอนที่นี่ ที่เราเห็นมีประมาณ3ตัวนะคะ เป็นน้องแมวสีดำสีส้ม แล้วก็สีแบบ3สีอะ คือแบบเงียบมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนี้คนเดียว คือชอบ ตรงที่มีที่นั่ง นอนพิงได้ด้วย น้องอยู่กับเรา แล้วก็มีหนังสือ นี่นะคะ เป็นแบบ One Piece ให้อ่านฟรีด้วย คือดีมาก คือเราดูป้ายชื่อน้องชื่อลูน่านะคะ นางอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดเลยอะ น้องคนเนี้ย คือจะบอกว่าไม่รู้เป็นอะไรอะ ไปเกาะช้าง แมวดำก็มาผูกมิตรด้วย ไปเกาะกูดก็เจอแมวดำ มาที่นี่ น้องลูน่านะคะ คือก็มาอยู่กับเราแบบ ตลอดเลย ไม่ได้ตลอดแต่คือจะเจอน้องบ่อยมาก งงมาก ลูน่า ลูน่า เมียวเมียว น้องชิวมาก โอเค
ผจญภัยในลาวคนเดียว มีหลาย episode ติดตามกันด้วยนะ Good morning ทุกคน เราก็ยังอยู่ที่เวียงจันทร์ประเทศลาวนะคะ
นี่นะคะ พระธาตุหลวง โอ้ยสวยอ่ะ สวยมาก คือถ้ามาลาวเนี่ย นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เราแบบอยากมามาก รองลงมาจากประตูชัยนะคะ คืออยากเห็น พระธาตุหลวงของจริง เหมือนก่อนหน้านี้น่าจะมีงานวัดอะ นี่เขากำลังตั้ง แต่ว่าตอนกลางคืนที่นี่ต้องคึกคักมากแน่ๆเลย แดดมันร้อนมาก ใส่แบบเหมือนเป็นฮียาไปแล้ว โอ้ยแดดมันร้อนจริงๆทุกคน คือวันนี้แบบแดดเปรี้ยงเลย นี่พระธาตุหลวง
พระธาตุหลวง
ซื้อตั๋วเข้าชมนะคะ ซึ่งถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยจะราคา 30,000 กีบ
Shoes. I apologize.
เสียเลย มันตีเลยบ่
บ่แล้วสั่งน้ำหนักบ่ได้เด้
บ่มันว่ามันสิตี
ฮะ
มันสั่งน้ำหนักบ่ได้แต่ว่ามันสิตีถ้าว่ามันตีชนะมันก็มีตี แล้วแซม
ตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่า ให้กราบไหว้ด้วยนะคะ
แล้วอยู่ไปข้างหลังกูแล้วปะเนี่ย
อันนี้เป็นบทสวด ภาษาลาว ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายเตือนนะคะว่าห้ามจับ
พระธาตุหลวงนะคะ ในประเทศลาวเนี่ยถือว่าเป็นวัด คู่บ้านคู่เมืองของประเทศลาวนะคะ ข้างนอกนี่คือแบบมีลาน เป็นลานแบบ ขายของเต็มเลยนะคะ กลางคืนนี่คือคงสวยอะแบบไฟอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เขาน่าจะเหมือนแบบมีงานทอดกฐินเป็นแบบงานใหญ่ ถึงว่ามีร้านขายของเต็มเลย ว่านี่สวยมาก สวยมากนะคะ สวยมากมุมเนี้ย นี่นะคะ เดินมาเจอ Welcome to Visit Laos Year 2024 ก็เลยคิดว่าอยากจะเข้าไปดูข้างใน ก็เข้ามาแล้วนะคะ โอ้สวย สวยอะ คือถ้าใส่ชุดไทยแล้วแบบ มาถ่ายรูปมันจะดีมาก เนี่ยค่ะแบบว่าใส่ถ่ายรูปแล้วก็ข้างหลังเป็นวิวแบบ พระธาตุหลวงอ่ะสวยมากๆเลย คือเราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของ แถวพระธาตุหลวงนะคะคือเดินมาแบบเรื่อยๆแล้วก็กว้างมากนะคะที่นี่แล้วก็แบบ วิวสวยอะ นี่แค่คิดว่าถ้าเป็นกลางคืนอะแล้วมีไฟสวยมากนะคะ แต่เรามากลางวันเนี่ย <laughs> มันก็จะประมาณนี้ นี่ไงมีให้ แบบว่าเช่าชุดแล้วก็ใส่ถ่ายรูป
You see the uniform.
เป็นชุดประจำชาติลาว ศิลปะจะคล้ายกับยุคล้านนานะคะภาคเหนือของประเทศเรา อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า บ้าน โบราณของแบบประเทศเราจะทรงประมาณใต้ถุนสูง โหสวยมาก แต่เราก็ไม่ได้แบบจะเช่า อันนี้เป็นชุดเด็ก สวยมากนะคะ เป็นบ้านแบบ ยุคโบราณของลาวก็จะทรงประมาณนี้ มีเอกลักษณ์แบบสวยอะ ตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นร้านให้เช่าชุด ใส่ถ่ายรูป ข้างบนนี้น่าจะให้ไปลองชุดแน่ๆเลย นี่ก็สวย เนี่ยถ่ายเป็นจุดแลนด์มาร์คเงี้ยแล้วก็ ข้างหลังเป็นพระธาตุหลวงปังมาก นี่นะคะมีแต่แบบว่าร้านให้เช่านั่นเลย เราก็จะเดินออกแล้วนะทุกคน นี่มีรถแบบโบราณ เป็นแบบว่า โดยสารในยุคสมัยโบราณนะคะ จะเป็นรถประมาณนี้ สวยอะ วินเทจวินเทจ คือผู้โดยสารจะไปนั่งข้างหลังแล้วก็ คนจะถีบ จักรยาน
A few moments later.
เท่าไหร่นะ 50,000อ๋อโอเค เมื่อกี้ซื้อมะม่วง ที่ลาวเนี่ยมะม่วงเขา ถ้าเป็นที่ไทยมันจะเป็นแบบชิ้นๆมะม่วงเอ้ย สับปะรดที่ลาว เขาจะเป็นลูกเล็กๆ ไม้หนึ่งจะมี3ลูก 50,000 กีบ แล้วหั่นออกมา อร่อยอะแล้วแบบมันหวานมากเลย เพราะว่าถ้าเป็นของบ้านเราจะเป็นสับปะรดแบบลูกใหญ่ อร่อยนะคะ ลองชิมดูค่ะ เออ ชอบชอบ รู้สึกคุ้มอะ50,000 กีบ หวานแล้วกรอบมาก คือเดินมาแบบไม่รู้นะ เดินเดินมาอ้าวเจอพระนอน ต้องเข้าไปสักหน่อย
วัดพระนอน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดธาตุใต้ มีพระนอนองค์ใหญ่อยู่ติดกับพระธาตุหลวง เที่ยวชมพระธาตุหลวง และก็บริเวณรอบๆ วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วเราจะไปที่ไหนต่อในเวียงจันทร์ประเทศลาว ฝากรับชมได้ใน EP ถัดไป สุดท้ายนี้ก่อนจากกัน เราฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็ Subscribe SG HERE ME GO ด้วยนะคะ